สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hidden Boy นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเรียกจุดและตำแหน่งต่างๆ ในแผนที่ Split นะครับ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ โดยวันนี้ก็จะมีจุดอะไรน่าสนใจกันบ้างครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า อ้าวตัดเข้า intro โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแผนที่ Split เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ลักษณะเด่นของ map นี้นะครับผมก็คือจะมี bomb site อยู่ 2 bomb นะครับผม ก็คือ bomb A และ bomb B แล้วก็บริเวณโซนกลางนะครับ ก็เรียกว่าโซนกลางนี่เป็นโซนฮอตฮิตเลยนะผมที่จะมีการปะทะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือผมจะมาสอนการเรียกชื่อจุดและตำแหน่งต่างๆนะครับผมในแผนที่นี้นะครับผม ก็ในบริเวณที่ผมกำลังยืนอยู่ณตอนนี้นะครับผม ก็คือ T spawn นะครับผม หรือจะเรียกว่าก็คือ จุดเกิดของฝั่งบุกนะครับผม attacker นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ bomb A กันก่อนเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมที่เราเดินกันเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของรวมๆนะครับผมเขาจะเรียกบริเวณส่วนตรงนี้นะครับว่า A main นะครับผม A main นะครับผมหรือ A lobby ก็ได้ครับผมแต่ที่ผมฟังมานะ ไม่ฟังมาหรอกเขาเรียกว่าอะไรที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันเขาเรียกบริเวณนี้ว่า A main นะครับ รอบๆตรงนี้เลย ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเรียกว่า A main นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าคนไทยเขาจะเรียกว่าท่อระบายน้ำนะครับผมแต่ถ้าแบบเราเล่นกับเพื่อนต่างชาติเนี่ยเราควรจะเรียกว่า sewer นะครับผมก็แปลว่าท่อระบายน้ำเหมือนกันพูดได้ทั้งสองนะครับแต่ถ้าอยากให้เขาเข้าใจนะก็จะเรียกว่า sewer นะครับผมตรงนี้ก็จะมีพวกบันไดสลิงเชือกให้ไต่ลงไปข้างล่างนะครับผมซึ่งจุดบริเวณตรงนี้นะครับผมจะไปเชื่อมกับทาง mid นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่ส่วนของ bomb A กันก่อนนะครับผม ก่อนจะเข้านะผมก็ขอแนะนำบริเวณรอบนอกก่อนแล้วกันนะก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก่อนจะเข้า bomb site ก็คือตรงนี้จะเรียกว่า A ramp นะครับผม A ramp นะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะครับผมจากใน minimap เขาจะเรียกว่า Tower นะครับผมก็ในส่วนนี้ที่ฝรั่งเขาเรียกกันจะเรียกว่า Heaven นะครับผม Heaven นะครับในบริเวณส่วนตรงนี้เลยจะเรียก Heaven หมดเลย โอเคนะครับแล้วก็เท่ากันแบบเรียกให้แบบเฉพาะจุดมากขึ้นไปอีกนะครับผมจะเรียกบริเวณส่วนตรงนี้ว่า rafter นะครับผมหรือ balcony ก็ได้นะครับผมเรียกได้2อย่าง ซึ่งมันก็คือระเบียงนี่แหละถ้าภาษาไทยบ้านเรานะครับ ก็ถ้าต้องการเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ จะเรียกว่า under rafter นะครับผมหรือ under balcony ก็ได้ครับผมเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ bomb site กันเลยดีกว่านะครับผมในบริเวณ bomb A นะครับผมจะเรียกตรงนี้ว่า bomb site หมดเลยนะครับผม bomb site นะครับผมหรือ A site นั่นแหละก็คือตรงนี้ผมจะเรียกว่า default นะครับ default ก็ถ้าทุกท่านเห็นบริเวณตรงนี้ครับผมรู้สึกมันจะเป็นเหมือนซอกๆอะไรสักอย่างใช่ไหมบริเวณตรงนี้ ที่เดินเข้าไปตรงนี้ ก็คือเขาจะเรียกกันว่า elbow นะครับ elbow นะครับผมที่แปลว่าข้อศอกนะครับผมก็คือลักษณะมันเขาเรียกว่าไงมันคล้ายๆรูปตัว L อะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> มันคล้ายๆรูปตัว L อ่ะเขาฝรั่งเขาจะเรียกว่า elbow นะครับผมก็ไม่ใช่มีแค่แบบนี้นะครับผมใน map Bind ก็มีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปออกมาในอนาคตนะโอเคครับก็ในส่วนทางเดินตรงนี้นะผมจะเป็นทางเชื่อมไปยังฐานบ้านเกิดฝั่งกันนะครับผมหรือก็คือ CT นั่นเองนะครับผมถ้าเราต้องการ เขาเรียกว่าอะไรเรียกชื่อเฉพาะเจาะจงในจุดนี้ครับผมจะเรียกบริเวณตรงนี้ว่าสกรีนนะครับผมสาเหตุที่เรียกบริเวณตรงนี้ว่าสกรีนนะครับก็คือมันมีหน้าจออะไรเนี่ยตรงนี้สักอย่างนะครับผมเหมือนเขาจะเป็นหน้าจอโชว์แบบสายการบินอะไรประมาณนี้ครับผมคือมันมีสกรีนโชว์อยู่ก็เลยเรียกบริเวณตรงนี้ว่าสกรีนนะครับเหมือน Split ด้วยนะครับ <laughs> เป็นชื่อ map นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น CT Spawn นะครับผมหรือบ้านของฝั่งบุกนั่นเอ้ยบ้านฝั่งกันนั่นเองนะครับผม <laughs> ขออภัยครับเมื่อกี้พูดผิดโอเคครับผมก็ CT Spawn นะครับผมถ้าเดินไปตรงนี้ก็จะเป็น bomb site B นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ ในส่วนของ bomb A ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บริเวณโซนกลางนะครับผมหรือบริเวณ mid นั่นเองนะครับ ไป
A few moments later.
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปที่บริเวณโซนกลางหรือ บริเวณในส่วนของ mid ใน map นี้นะครับผมก็คือเราจะเดินมาทาง B main นะครับผม B lobby บริเวณตรงนี้นะครับผมก็คือการเข้า mid ใน map เนี้ยมันจะเข้าได้จาก 2 จุดเลย ก็คือจุดบริเวณตรงนี้นะครับผมก็เขาจะเรียกกันว่า Market นะครับกับบริเวณจากส่วนฝั่งนู้นนะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมที่ผ่านมาก็คือจากบริเวณ sewer นะครับผม sewer ที่แปลว่าท่อระบายน้ำนะครับผมจะเดินจากฝั่งนี้มาคือมันจะเดินได้ 2 จุดอะใน map นี้ถ้าจะเข้ากลางอะนะ ก็ถ้าเราต้องการเรียกให้ชื่อเฉพาะจุดเข้าไปอีกนะผมตรงนี้จะเรียกว่าราเมงนะครับ <laughs> ไอ้นี้เพื่อนผมบอกมาอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาเรียกแบบนี้เหมือนกันไหม หรือว่าเรียกว่าร้านขายหมี่ก็ได้ครับผมถ้าเราเล่นกับเพื่อนคนไทยนะครับผมร้านขายหมี่แต่แนะนำให้เรียกว่า market ดีกว่าครับจะเรียกรวมๆบริเวณนี้ไปเลยบริเวณโซนนี้ก็ส่วนตรงนี้ครับผมจะเรียกว่า dump นะครับผมหรือกองก็ได้ครับ ไอ้บริเวณส่วนนี้ผมไปดูจากช่องต่างชาติมานะเขาจะเรียกว่า frog นะครับผมก็รูปปั้นกบนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็คือบริเวณในส่วนของ mid นะครับผมบริเวณโซนกลางนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเรียกว่า จริงไอ้นี่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้จำไม่ได้โอเค น่าจะเป็นกล่องนะกล่องกลางก็ได้ครับผมแต่ว่ามันจะมี2กล่องซึ่งบริเวณตรงนี้ครับผมเป็นบริเวณโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูในส่วนอื่นๆของ mid กันบ้างนะครับผมก็คือจะเป็นบริเวณส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือมันบริเวณส่วนตรงเนี้ยไอ้ฝั่งที่จะมาถึงก่อนก็คือฝั่งป้องกันนะครับผมหรือฝั่ง defense นะครับผมซึ่งการจะไปการบริเวณโซน mid ได้ครับผมเขาจะไปได้2ทางนะครับผมก็คือบริเวณส่วน bomb A กับ bomb B นะครับผมก็คือต้องผ่านทาง Heaven A นะครับผมส่วนของ B ผมขอคุบไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือเขาจะลงตรงห้องนี้ไปนะครับผมซึ่งห้องนี้นะครับผมจะเรียกว่า rope นะครับผม rope นะครับผมสาเหตุที่ว่า rope ก็คือห้องนี้มันมีเชือกนะครับผมก็เลยเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับว่า rope นะครับผมเพื่อป้องกันการสื่อสารผิดพลาดระหว่างไอ้ตรงบริเวณ sewer นะครับผมไอ้ตรงท่อระบายน้ำกับบริเวณห้องตรงนี้นะครับผมก็คือจะเรียกว่า rope ไปเลยผมแนะนำให้ทุกท่านเรียกทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับผม ว่า rope นะครับผมเพื่อไม่ให้แบบคือแบบถ้าสมมติว่าเราเรียกห้องเชือกกับเพื่อนอาจจะสับสนว่าเป็นตรงไอ้ท่อระบายน้ำก็ได้นะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมจะเรียกบริเวณตรงนี้ว่า vent room นะครับผมหรือช่องลมนะครับผมเรียกได้2อย่างนะครับ ฝั่งกันเขาก็จะมากันจากตรงนี้นะครับผมเวลาตอนดู mid โอเคนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเรียกว่า บีเอ้ยไม่เขาจะเรียกว่า stair นะครับผม mid stair นะครับผมหรือ mail room ก็ได้นะครับเรียกได้2แบบเลยสาเหตุเรียก mail room ก็คือมันมีเหมือนคล้ายๆกล่องจดหมายตั้งอยู่ในบริเวณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ bomb B กันเลยดีกว่า ก็ก่อนจะเข้า bomb B นะครับ ก็ตรงนี้นะผมจะเป็นบริเวณส่วนของ Heaven B นะครับ Heaven B แล้วก็ถ้าเดินมาข้างหลังบริเวณตรงนี้นะครับผมเราจะเจอบันไดตรงนี้ครับผมจะเรียกว่า B stair หรือว่า back stair ได้ ก็ได้นะครับผมจะเรียกว่า B stair หรือ back stair ก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เราเดินมาอีกตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ CT spawn นะครับผมหรือบ้านฝั่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้ากันในส่วน โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูในส่วนของ bomb B กันนะครับ ก็คือบริเวณที่เรายืนอยู่นี้ก็ครับก็จะเรียกว่าB lobby นะครับผมก็ถ้ามาส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่า B main นะครับผมเอจริงๆ B lobby กับ B main นี้ผมก็รู้สึกว่ามันแยกกันยากอยู่นะแต่ก็เรียกรวมๆว่าเป็น B main ก็ได้ครับผม ไอ้ส่วนนี้มันจะเรียกได้สองอย่างนะครับผมระหว่าง B main กับ garage นะครับผมที่แปลว่าโรงเก็บรถนะครับผมก็ตามสภาพที่มันเป็นอยู่เลย โอเคนะผมเราไปเข้ากันในส่วนของ bomb B เลยแล้วกันนะครับ ก็นี่ครับผมเป็นส่วนของ bomb B นะครับ ในบริเวณตรงนี้ครับผมจะเป็นที่วาง bomb นะครับผมเราจะเรียกมันว่า B site นะครับผมลืมพูดไปตำแหน่งหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้นะครับผมจะเรียกว่า B back site นะครับผมหรือ back site ก็ได้สั้นๆนะครับผม ไอการที่เราการเติมว่า B back site เนี่ยคือเรียกว่าเป็นการบอกว่ามันอยู่ bomb ไหนนะครับผมแบบถ้าแบบ back site เพื่อนอาจจะสับสนได้นะครับผมว่าระหว่าง bomb A หรือ bomb B กันแน่นะครับผมโอเคนะครับแล้วแต่ทุกท่านสะดวกนะครับ ในส่วนของกล่องตรงนี้ผมจะเรียกว่า default นะครับ กล่องตรงนี้จะเรียกว่า double box นะครับเรียกได้ เรียกได้แล้วก็ double box แล้วครับเมื่อกี้ผมพูดพลาดเอง โอเคนะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีเส้นเชือกนะครับผมก็จะเรียกบริเวณตรงนี้ตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผมว่า Heaven B นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะผมจะเรียกว่า rafter นะครับผมก็คือระเบียงนั่นเอง ก็ในส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับผมไอเนี้ยตรงเนี้ยคือมันเป็นที่เนี่ยแหละของพวกที่กันใน B อ่ะผมจะเรียกตรงนี้คือไอ้นี่เป็นภาษาที่ผมคุยกับเพื่อนร่วมทีมด้วยกันเองนะจะเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร ห้องไฟ <laughs> มันจะดูแปลกๆหน่อยคือผมตั้งตามตรงนี้เลย <laughs> คือมันมีป้ายเหมือนโชว์เหมือนสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าครับ <laughs> ผมก็เรียกตามนั้นไปเลย ก็ทุกท่านลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมลืมบอกอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณส่วนของข้างหลังนี้นะผมจะเรียกว่า CT นะครับผมก็คือมันเดินมาจากฐานบ้านตำรวจนี่แหละ หรือบ้านฝั่งกันนะครับ ก็หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะที่ผมเห็นฝรั่งเขาเรียกกันนะก็คือ back alley นะครับผมเรียกได้2อย่างเลยแต่ผมแนะนำว่าให้เรียก CT ดีกว่านะเผื่อบางคนเขางงอย่างเงี้ย CT นี้เราเข้าใจตรงกันหมด ก็คือจากทางเดินบ้านฝั่งกันนะครับ โอเคครับ ก็เรียกว่าก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ bomb site B เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Valorant Map Call Out EP 3 นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม Have fun and play game. Hidden-Boy.
ทุกท่านครับ ผมรู้สึกสงสัยมานานแล้วว่าไอ้แท่งสามเหลี่ยมที่มันตั้งอยู่ใน map Split เนี่ยว่ามันคืออะไร ผมคิดว่ามันต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลย 100%เลย และผมกล้าฟันธงเลย มันคือ Illuminati confirm
Smoke weed every day.